ทุกครั้งที่มีการประกาศรางวัลอะไรก็ตามในโลกฟุตบอลเนี่ยมักจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันถกเถียงกันบ้างมันก็เป็นเรื่องที่จะธรรมดามากๆและด้วยโลกยุคปัจจุบันนะครับที่สามารถแสดงความคิดเห็นกันง่ายด้วยปลายนิ้วทำให้เกิดการดราม่ากันง่ายเหลือเกินซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นดราม่าควันหลงงานประกาศรางวัล FIFA The Best สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวัสดีครับผม THEKRIT เองนะฮะในทุกครั้งที่ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยได้รับรางวัลอะไรก็ตามนะครับผมมักจะเห็นข้อความประมาณว่าปล้นมาไม่สมควรได้รับรางวัลรางวัลนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาซะเลยลูกรักฟีฟ่าโกงซื้อหรืออะไรอีกมากมายเสมอเลยนะครับซึ่งก็มีบางคนเนี่ยที่สามารถโต้แย้งด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแต่บางคนเนี่ยก็โต้แย้งด้วยความรู้สึกและก็มีบางคนเหมือนกันนะครับที่ใช้อีโก้ในการโต้แย้งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกมากๆนะครับเพราะว่าทางผู้จัดงานในแต่ละงานเนี่ยก็ได้กำหนดเกณฑ์และวิธีกำหนดผลรางวัลมาแล้วนั่นก็คือการโหวตรางวัล The Best FIFA Football Award เป็นรางวัลฟุตบอลของ FIFA โดยเริ่มมอบรางวัลตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยผู้ที่จะได้รับรางวัลในแต่ละปีต่างๆนะครับจะถูกโหวตโดย สี่ ส่วนนั่นก็คือโค้ชกัปตันทีมชาตินักข่าวและก็แฟนบอลซึ่งผลที่ออกมาในปีนี้นะครับ สี่ ส่วนเลยลิโอเนลเมสซี่สามารถชนะได้ทั้ง สี่ ส่วนซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าจะเอกฉันท์พอสมควรแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มากระเพื่อมวงการคีย์บอร์ดทั่วโลกก็ได้เกิดขึ้นหลังจากที่คาริมเบนเซม่าได้โพสต์ลงใน ไอ จี Story ส่วนตัวหลังจากที่ลิโอเนลเมสซี่คว้ารางวัลโดยที่เจ้าตัวนะครับได้ไปแคปรูปจาก ไอ จี Prime เบนซี่ที่แสดงให้เห็นถึงผลงานในปีล่าสุดของตัวเองแล้วมาโพสต์ลงใน Story และยังมีการโพสต์คลิปที่มีชายคนหนึ่งพูดในคลิปว่าโกหกใช่เลยนายเนี่ยมันโกหกพร้อมกับข้อความที่แปะไว้ในคลิปนั้นก็คือคำว่าฝันดีนั่นเองและยังมีประเด็นก่อนหน้านั้นนะครับที่แฟนบอลเรอัลมาดริดบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจถึงขั้นไปด่าทอและเหยียดสีผิวกับการที่ดาวิดอาราบากองหลังตัวเก่งของมาดริดได้ทำการโหวตให้ลิโอเนลเมสซี่เป็นอันดับหนึ่งสูงกว่าคาริมเบนเซม่าจนอาราบานะครับต้องออกมาชี้แจงเหตุผลที่ต้องโหวตให้เมสซี่ไว้ว่าการที่เลือกโหวตให้ลิโอเนลเมสซี่นั้นไม่ได้มาจากการตัดสินใจของเขาเพียงคนเดียวแต่มาจากการโหวตร่วมกันของนักเตะออสเตรียทุกคนลงความเห็นร่วมกันต่างหากตรงจุดนี้นะครับไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าที่คาริมเบนเซม่าเลือกที่จะโพสต์แบบนั้นในตอนที่เมสซี่คว้ารางวัลมันคือการแสดงความไม่พอใจที่ตนเองไม่ได้รับรางวัลนี้หรือต้องการที่จะโพสต์แซะใครหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่คาริมเบนเซม่าอยากโพสต์โชว์สถิติของตัวเองไว้เฉยๆก็ได้แต่หลังจากนั้นนะครับลิโอเนลเมสซี่ก็ได้โพสต์รูปตัวเองถือถ้วยฟุตบอลโลกใน ไอ จี Story ซึ่งสามารถมองได้ว่าเป็นการตอบกลับไปหาคาริมเบนเซม่าที่ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้จนแฟนบอลนะครับได้เปรียบเปรยว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยได้ปล่อยหมัดแย็บใส่ลิโอเนลเมสซี่อยู่พักนึงแต่เมสซี่เนี่ยต่อยสวนกลับด้วยฮุกซ้ายใส่หน้าเบนเซม่าจนน็อกไปเลยและนี่ก็คือดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับทีนี้มาลองฟังมุมในความคิดเห็นของผมกันบ้างนะครับเรื่องที่เมสซี่ได้รับรางวัลอะไรเนี่ยมันก็มีดราม่าอยู่เสมออยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเอาเฉพาะแค่ในไทยนะก็มีให้เห็นมากมายเลยครับไม่ต้องไปพูดถึงทั่วโลกเลยแต่ดราม่าในคราวนี้เนี่ยต้นเรื่องมันเริ่มต้นจากคาริมเบนเซม่าโพสต์ ไอ จี Story ถูกไหมครับแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ไปมันต้องการอะไรกันแน่แต่การกระทำของคาริมเบนเซม่ามันดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ที่จะเลือกลงเวลาในที่เมสซี่คว้ารางวัลแล้วก็มาลงอะไรแบบนี้เนี่ยผมกลับมองว่ามันเหมือนเป็นการแซะจริงๆนะซึ่งถ้าเบนเซม่าคิดแบบนั้นจริงๆมันก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังครับเพราะว่าเราอยากเห็นอะไรที่มันดีกว่านี้ในวงการฟุตบอลแค่การร่วมดีใจหรือการแสดงความยินดีกับคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ควรจะนิ่งนะฮะแม้ว่าผลงานของคาริมเบนเซม่าที่ผ่านมาเนี่ยจะดีและก็ดีมากๆจริงๆแต่อย่าลืมนะครับว่าผลงานของอื่นก็ดีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเมสซี่หรือเอ็มบัปเป้เองและแม้ว่าเมสซี่เนี่ยจะไม่ได้รับรางวัลนี้ก็ตามนะครับแต่คนที่ได้รับสองก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้ไม่ใช่คาริมเบนเซม่าต่อไปนะครับขอพูดถึงแฟนบอลนิดนึงแล้วกันที่ออกมาพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องความเห็นต่างอ่ะพูดไปมันก็เท่านั้นนะแม้ว่าสถิติเนี่ยจะมีให้เห็นก็ตามเขาก็จะบอกว่ามันไม่ดีเท่าคนที่เขาชอบอยู่ดีทั้งที่การที่ได้ด้วยแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยมันก็คือจบแล้วจริงๆนะแถมไม่ได้แค่แชมป์บอลโลกอย่างเดียวยังได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์และก็ยังเป็นคนที่สามารถแบกอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกอีกด้วยแค่นี้มันก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับการตั้งคำถามกับเมสซี่ว่าเหมาะสมกับถ้วยรางวัลหรือไม่แล้วในเรื่องของรางวัลแชมป์โลกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันต่างกันนะครับสี่ปีมีครั้งกับมีทุกปีเนี่ยแค่นี้มันก็บอกถึงคุณค่าของถ้วยใบนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการที่ต้องใช้ทรัพยากรของนักเตะก็มีตัวเลือกน้อยกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากๆเพราะฉะนั้นนะครับฟุตบอลโลกนั้นนะทรงคุณค่าและยากกว่า ยู ซี แอล พอสมควรมันก็เลยเป็นคะแนนที่ดูจะดีดขึ้นไปมากๆแล้วคนที่พูดว่าเมสซี่เนี่ยเล่นคนเดียวในทีมหรือไงที่พูดว่าแบกอาร์เจนตินาเนี่ยก็อยากจะถามกลับเหมือนกันนะครับแล้วคาริมเบนเซม่าเนี่ยเล่นคนเดียวในทีมหรือยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเมสซี่หรือเป็น hater ของเมสซี่เนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเมสซี่ก็จะคว้ารางวัลได้อีกไม่พอใจอะไรเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าให้กรี๊ดมันออกมาให้ระบายมันออกมานะครับจะได้สบายใจขึ้นเพราะหลังจากนี้โอ้โห สนุกละ <laughs> และเพื่อนๆนะครับที่เห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและหากชอบคลิปแบบนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละเจอกัน เจอกันที่งานบอลลงดอร์นะน้องๆ